นี่มายิงแค่สิเพิ่นหยังนะ
นั่งยิ้มดีๆ เป็นหยังเพิ่นมาถ่ายรูปให้นะ
อ่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ เดี๋ยวยายจะเอาถั่วให้ โบเบแล้ว เอ๊ะ นี่ก็บอก
อืม
อ่ะ แล้วไปดึงเขาเฮ็ดหยังล่ะบักอันเนี้ย เด็กน้อยเล่นน้ำมา
อืม
ไปฮอดบนเขาแล้วพอ บันไดนะ ขึ้นไปไหวอยู่วะ
ได้ เคยเดิน เคยเดินอยู่
จ้ะ มันวิวงามงามครับ เอากิน
น้ำน้ำน้ำกินน้ำกิน
กินอันเปล่า
ทำไง
กินน้ำแล้ว เห็นไหมน่ะ
โอ้ย โซ่เลยบัดนี้ โซ่ขวดเลย ย่อขา
เยี่ยมหน่อย ดูนะ ลูกมันจับบ่ได้เด้ ลูกมันนะ ลูกมันกัดเฮาจับบ่ได้